อันนี้กำลังจะรอดู game trailer Escape Gameplay Trailer นะคะเหลือจะอีกสองนาทีจะเล่นนะคะ จะ reaction แต่ไป อืม ไม่ได้ดูเล่นเกมมาดู reaction สวัสดีนะคะ คือจะบอกไว้เลยว่าหนูเป็นคนที่อินกับแบบว่าเนื้อเรื่อง story ของ Apex แล้วก็แบบว่าความสัมพันธ์ของตัวละครมากๆเลยนะคะ ก็เลยชอบดูแบบว่า trailer reaction แล้วหนูก็เป็น main ของมิลาชนะคะ อีกหกสิบวิ รออยู่ H H อะไรคือสองนาทีอะ เฮตีแหละ ทำไมไม่นับถอยหลังสองทีมันมันดูมันดูไม่ มันดูไม่ชัดไม่เหมือน เอช ดี เลยอะ นับถอยหลัง เฮ้ย หรือบอกว่า ที่ไหนวะเนี่ย โวอิด นับถอยหลัง อ๋อ ไม่ใช่แหละ คืออันนี้คือเขาเอาวิวมาโชว์เฉยๆใช่ปะวะ ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว เฮ้ย map ใหม่ปะเนี่ย เกาะใหม่ไง โอ้ map ใหม่ map ใหม่พี่มันเป็นเกาะ เอาแล้ว เกาะใหม่ครับ map ใหม่คือน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่ารูปแบบการเล่นก็จะเปลี่ยนไป เฮ้ย เอาว่ะมีใบเรือด้วย อันนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึง gameplay trailer นะ แค่แบบว่าเหมือนเขาโชว์ แบบว่าโชว์ map ของเขาแบบใหม่นะคะ แต่ดูมันมันไม่ค่อยเห็นดีแหละ เอาว่า เฮ้ยสวยอยู่นะ ทะเลทะเลเลย จริงๆมันอยู่ในดาวไหนอะ จริงๆมันอยู่ในดาวไหนวะ อู้ ดอกไม้สวยมาก ตื่นเต้วตื่นเต้ว อะไรอะ ปืนเก้าแปดเจ็ดหก แอดจูแอช
Deep in the oceans of Gaia, there is a land rich with history.
ดังๆหน่อย
Who's in the shadows?
โอ้ย
Who's ready to
Where the air crackles with energy.
Are we the hunters?
โอ้ยแบบใหม่
Or are we the prey?
They call it
เอาวะแอช
Storm Point.
Respawn Entertainment Electronic ด โอ้
Zero G, it's the only way to travel.
ยาก มาก
This is a wild game of survival.
Uh, could use some help.
เอ้ย
Enemy swarm here.
เฮ้ยมีแมงมุม เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีแมงมุมเมื่อกี้เหมือนมีแมงมุมด้วยอ่ะ เฮ้ย
Watch out or I'll grapple you.
Fence in position.
Last Race เอาว่าไม่
Stops with me.
ปืนใหม่อันนี้ปืนใหม่ มา
Pilot stands before you. Respect is due.
ไม่คิริสลีเจน
Pathetic.
เฮ้ย
Tearing through reality.
โห
Ashes to ashes. Storm Point. It's a place where dreams come true.
เมื่อกี้เหมือนมีเหมือนเหมือนแอดอะเขาคว้างคุณในใช่ป่ะแล้วก็มันมีไฟฟ้าสถิตอะน่าจะเป็นจะแบบว่า น่าจะเป็นแบบว่า practical ป่ะ ขอดูอีกรอบนึงเด้อ <laughs> เมื่อกี้มันดูเหมือนภาพมันแตกๆอะเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะใครวะ ดูทีได้ยัง ดูทีได้ ดูที อ๋อไม่ใช่ดิ อันนี้ดูแล้ว อุ้ย คือแบบแอคโคตร เท่อะ
Deep in the oceans of Gaia, there is a land rich with
อันนี้อันนี้ไม่ชัดแล้วอันนี้ไม่ชัดแล้วเออนี้มันดูชัดขึ้น
Who's in the shadows? Who's ready?
Where the air crackles with energy.
ชอบท่าแอสมากเลยอะ
Are we the hunters?
อันนี้มันชัดขึ้นนะคะเอออันนี้มันดู เอช ดี ขึ้นอะ
They call it Storm Point.
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าดาบมันอะ อยากรู้ว่าดาบของแอสอะมันเป็น ultimate skill ของเขาเหรอ ถ้ามันเป็นเป็นอาวุธใหม่นี่คือแบบ งู
Zero G, it's the only way to travel.
อันนี้น่าจะมันอยู่
It's a wild game of survival.
Uh, could use some help.
อันนี้คล้ายๆคล้ายๆถ้ำของบัตรฮาว
Enemy swarm here.
เหมือนแบบว่า ตีมอน อืม
Watch out or I'll grapple you.
Fence in position.
อันนี้คือเพิ่งรู้เลยว่าว่าไอ สายไฟของ วัตสันอะมันห้ามลดได้เนี่ยอันนี้เพิ่งรู้
The buck stops with me.
อันนี้ปืนใหม่ เอส เอ็ม จี เอาว่า ปืนชื่อคา
A pilot stands before you. Respect is due.
Need assistance here.
ดูเดี๋ยวดู
Help, please.
ดึงไว้อ่ะเออมันมันไม่ใช่สายฟ้ามันดึง ไว้
Tearing through reality. Ashes to ashes. Storm Point. It's a place where dreams come true.
โอ้ยเจ็บมือ